สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะครับลูกค้านี่ เป็นโตโยต้าอัลติสนะครับ โตโยต้าอัลติสปี 2008 1.8 G VSC นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับลูกค้า เป็นตัว Minor Change นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ลูกค้า นี่ สีสวยๆเลยนะครับ ลูกค้า เป็นตัว Minor Change นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ โคโรนาแอนติสครับ 1.8G VSC นะครับลูกค้า นี่ สีสวยๆเนียนๆครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับผม พร้อมใช้งานแน่นอน อ่ะ ดูเลยนะครับ นี่ บอดี้สวยเดิมบางข้างลำครับ ให้ดูเลยครับ เป็น VVTi นะครับลูกค้า เป็น 1.8 VVTi นะครับ นี่ให้ดูเลยครับ สีสวยพร้อมใช้ครับ ระบบไฟ ตัวนี้จะเป็นปรับได้ 5 ระดับนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับ ไฟตัดหมอกใช้ได้ครบนะครับ กระจังหน้าสวยๆครับลูกค้า เก็บงานมาให้เรียบร้อยครับ เก็บงานให้เรียบร้อยเลย ระบบไฟหน้าปรับได้ 5 ระดับนะครับ นี่ครับ สีสวยๆครับ ดูกระโปรงครับ สีไม่มีร่อนครับ นี่กระจกโตโยต้าเดิมทุกบาน ภาษี 69 นะครับ หลังคาไม่มีร่อนนะครับ จะเป็นหมอกนะครับนี่ เพราะว่าผมมาถ่ายตอนเช้าครับ หมอกลงครับลูกค้า กระจกข้าง พับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ นี่ครับ กระจกโตโยต้านะครับ ให้ดูเลย นี่กระจกโตโยต้านะครับ นี่ โตโยต้าพร้อมมอกครับ กระจกหลังครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้ลูกค้า เอาไปไม่ต้องทำอะไรครับ พร้อมใช้ใช้งานอย่างเดียว ผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้มีเก็บงานสีกันชนนะครับ เพราะว่ามีรอยขีดข่วนมานะครับ ผมก็เลยเก็บครับ กันชนหน้าหลังเก็บงานมานะครับ นี่ครับ เก็บงานให้เรียบร้อยสวยๆครับ มีรอยขีดข่วน มีรอยก้อนหินรอยแมงนะครับลูกค้า ก็เลยเก็บให้นี่ครับเอี่ยมๆเลย ให้ดูเลย เอาไปพร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรครับ นี่ เก็บให้เอี่ยมๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น ขอบ 16 นะครับ ขอบ 16 นะครับ เพราะว่าเป็น 1.8 VSC นะครับ ABS 4 ล้อนะครับ ระบบกันลื่นมีนะครับ อยู่ภายในเดี๋ยวพาดูนะครับ แม็กขอบ 16 เดิมโรงงานนะครับ ABS 4 ล้อนะครับลูกค้า นี่ ABS 4 ล้อนะครับ แม็กขอบ 16 เดิมโรงงานอ่ะ นี่ครับ กระจกโตโยต้าให้ดูเลย เดิมทุกบานครับ กันสาดติดให้ใหม่เรียบร้อย กันสาดติดให้ใหม่นะครับ พร้อมฟิล์มไฮคูลนะครับทางลำครับ ติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับลูกค้า ดูภายในคร่าวๆกันนะครับ นี่ดูครับแผงประตูสวยๆครับสครับเพจอยู่ครบนะครับลูกค้าสครับเพจอยู่ครบนี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวดู ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นขึ้นลงนะครับลูกค้า อันนี้จะเป็นนวดหลังตัวกลางนะครับนี่ใช้ได้ครบนะครับ นี่ ไฟหน้าปรับได้5ระดับ กันลื่นมี กระจกพับไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดนะครับตัวนี้เป็นไม้เรืองแสงนะครับนี่ เป็นตัวพิเศษนะครับลูกค้า นี่เป็นไม้เรืองแสงนะครับ คอนโซลหน้าทำให้ใหม่เรียบร้อยสวยๆพร้อมใช้ลายไม้นะครับ เบาะคู่หน้าเก็บงานให้ใหม่นะครับสวยๆนะครับเอาไปไม่ต้องทำอะไรนะครับลูกค้า เรามาดูบานพับกันนะครับ บานพับสวยๆใส่ครับเพจอยู่ครบครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ที่ครอบ เลขตัวถังอยู่ครบนะครับอยู่ข้างใต้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เลื่อนเบาะช้านิดนึงนะครับเบาะไฟฟ้า นี่ อยู่นี่นะครับ มีให้ครบนะครับ เลื่อนเบาะไฟฟ้าครับนี่ปรับไฟฟ้านะครับจะช้านิดนึง มาดูครับสติกเกอร์ลมยางครับอยู่ครบนะครับนี่บานพับสวยๆครับ บานพับสวยๆเลยนี่ซอกครับไม่มีแกะนะครับลูกค้า น็อตเดิมครับ นี่ครับ เสากลางเดิมๆครับ นี่ สวยๆครับไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนการันตีเลยครับ สวยกิ๊บคันนี้ครับ เอาไปพร้อมใช้ มาดูขอบประตูครับนี่เม็ดอาร์คยางกันกระแทกอยู่ครบนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยๆครับ ให้ดูเลย ห้องผู้โดยสารนะครับ ล็อกนิรภัยใช้ได้ครบนะครับ นี่ใช้ได้ครบนะครับดูแผงประตูครับสวยๆเป็นลายไม้นะครับ สครับเพจอยู่ครบนี่ซอกประตูครับบานพับสวยๆนี่ครับเบาะหลังครับเด้งแก้ว นี่ใช้ได้ครบนะครับนี่ ใช้ได้ครบเลย ม่านหลังมีนะครับตัวนี้ครับนี่ม่านหลังมีให้นะครับนี่ เบาะหลังพับได้นะครับดึงจุ๊บตัวนี้ครับลูกค้า เป็นนี่ครับขนของสะดวกสบายพับได้หมดนะครับ พับได้คู่เลยนะครับ ให้ดูเลยกว้างๆครับลูกค้า สวยๆครับดูหลังคาครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ลูกค้าเดิมรักษาดีมากนะครับลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลย นี่ ฟิล์มก็ติดไฮใหม่นะครับเป็นไฮคูนะครับลูกค้านี่ ไฮคูนะครับเห็นไหมครับ เป็นไฮคูนะครับนี่ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับนี่ยังไม่แตกนะครับ ดูบานพับครับ สวยๆครับภายในคอนโซลหุ้มให้ใหม่ครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยสครับเพจอยู่ครบซ้ายขวาอยู่ครบนะครับ นี่ครับปี2008นะครับนี่บานพับสวยๆครับลูกค้า บานพับสวยๆเสากลางนี่ครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ดูครับนี่กว้างๆครับ นี่ ล็อกนิรภัยมีครบครับลูกค้า นี่ ตัวนี้ก็พับได้นะครับดึงจุ๊บเหมือนกันครับนี่ ลงแล้วลูกค้า พับได้เหมือนกันครับ สวยๆพร้อมใช้ครับ เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับให้ดูเลยสวยๆนะครับลูกค้า นี่ ดูฝั่งห้องเครื่องกันบ้างนะครับลูกค้า จึ๊บ ดูฝั่งห้องเครื่องกันบ้าง เป็น VVTi นะครับVVTi ดูฝั่งห้องเครื่องครับ นี่ มอกครับอยู่ครบครับเหรียญบาทอยู่ครบนะครับลูกค้า โตโยต้าเดิมโรงงานอยู่ครบเหรียญบาทอยู่ครบนะครับให้ดูเลยสติกเกอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบครับ เหรียญบาทอยู่ครบครับ โค้ดเดิมโรงงานโตโยต้าอยู่ครบครับ น็อตไม่เคยขยับครับนี่ แก้มซ้ายขวาไม่เคยขยับครับ 3L 3R อยู่ครบครับสติกเกอร์คำเตือน ไฟหน้าอยู่ครบครับดูเลยครับขาหน้าสวยๆครับ ให้ดูช้าๆเลยครับ สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบครับ หม้อน้ำนะครับ สติกเกอร์คำเตือนหม้อน้ำจากโรงงานนะครับ 3L 3R อยู่ครบหมดนะครับนี่ น็อตแก้มไม่เคยขยับนะครับลูกค้าน็อตแก้มไม่เคยขยับเลยนี่ ให้ดูห้องเครื่องครับใสๆเลยนะครับนี่ช่วงเกียร์ใสๆมาร์คช็อคอยู่ครบทุกจุดนะครับยังไม่เคยแกะนะครับลูกค้าปั๊ม ABS มาร์คช็อคก็อยู่ครบนะครับ นี่ สวยๆครับ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่กุญแจรีโมทในตัวนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยนี่ครับลูกเล่นเยอะครับเดี๋ยวพาดูอีกทีนะครับ แชะเดียวติดครับลูกค้า แอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับ หนาวยันไข่พัดลมทำงานครับวันนี้ ได้ยินแต่เสียงพัดลมเลยครับ หนาวยันไข่แน่นอนครับแอร์อันติดให้ดูเลยไม่ไอไม่ควันครับนิ่งกิ๊กครับ นิ่งๆเลยให้ดูเลยครับ ได้ยินแต่เสียงพัดลมแอร์ครับลูกค้า นี่เงียบกิ๊บครับ แต่ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านกระโปรงท้ายกันบ้างนะครับ ด้านกระโปรงท้าย ด้านกระโปรงท้ายเดี๋ยวไปดูฝาถังกันก่อนนะครับ นี่ดูด้านกระโปรงท้ายดีกว่านะครับฝาถังปิดเดี๋ยวเขาไปเปิดใหม่นะครับ ดูครับฝาท้ายกว้างๆครับลูกค้า นี่ ท้ายกว้างๆน็อตไม่เคยขยับเหมือนเดิมครับลูกค้านี่ แผ่นรองอยู่ครบนะครับ น็อตไม่เคยขยับครับลูกค้า รางน้ำครับ เม็ดอาร์คสวยๆ รางน้ำนี่ครับเม็ดอาร์คสวยๆครับลูกค้า นี่ ตัวยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะครับนี่ตัวนี้จะเป็น ล้อสีส้มสีเหลืองนะครับลูกค้ายังไม่เคยลงพื้นนะครับนี่ แต้มสีอะไรอยู่ครบนะครับนี่ แม่แรงประแจมีครบท้าย นี่สวยๆครับไม่เจาะไม่แก๊สเม็ดอาร์คอยู่ครบกาวยาแนวเดิมอยู่ครบนะครับ นี่กาวยาแนวเดิมอยู่ครบเลย เดี๋ยวไปดู 3L ฝาถังกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเปิดถังน้ำมันให้ดูอีกรอบนะครับ ให้ดูทุกจุดเลยนะครับ ให้ดูทุกจุดเลย นี่ 3L ครับ น็อตไม่เคยเข้าท้ายเข้าอะไรแน่นอนเม็ดอาร์คอยู่ครบครับข้างก็ไม่เคยเข้าครับดูเลยครับนี่ 91 G20 ได้หมดนะครับนะ เดี๋ยวพาดูภายในอีกรอบนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มเรือนไม้นะครับตัวนี้เป็นไม้เรืองแสงนะครับไม้เรืองแสงตัวพิเศษนะครับ วิ่งเพียง180,000นะครับลูกค้า พวงมาลัย multi pull control ล็อกความเร็วใช้ได้ครบนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับลูกค้าผมกดให้ดูนะครับใช้ได้ครบนะครับนี่ จะขึ้นหน้าปัดนะครับนี่ ใช้ได้ครบนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับล็อก pull control ได้เลย วันนี้กันสะบัดไอ้กันลื่นนะครับนี่กันลื่นกันลื่นครับพูดผิดนี่ กันลื่นใช้ได้ครบนะครับ ไฟหน้าปรับได้5ระดับนะครับ เปิดปุ๊บปรับตัวนี้ได้เลยนะครับ ชอบ1 2 3 4 5ใช้ได้ครบนะครับนี่ เป็นระบบของไฟหน้านะครับใช้ได้ครบนะครับนี่5ระดับครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับลูกค้ามันจะเหมือน BM นะครับปรับขึ้นลงได้นะครับ ไฟตัดมุ่งตัดหมอกใช้ได้ครบนะครับ เครื่องเสียงต่อใช้ได้ครบนะครับดูหนังฟังเพลงนี่ใช้ได้ครบ เพิ่มเสียงนะครับดูแอร์ครับ แอร์ เป็นออโต้ดิจิตอลนะครับนี่ เพิ่มพัดลมตัวนี้นะครับใช้ได้ครบครับ หนาวยันไข่ครับบอกเลยอัลติส อันนี้ไล่ฝ้าหลังนะครับนี่กดใช้งานได้ครบนะครับ ไล่ฝ้าหลังใช้งานได้ครบเกียร์ขั้นบันไดครับสวยๆครับ ที่ต่อบุหรี่ใช้ได้นะครับนี่ ลองให้แล้วชาร์จแบตให้แล้วนะครับนี่ สปริงเด้งแก้วนะครับสวยๆครับ นี่เจ๊ครับ นี่ ตัวนี้มี2ชั้นนะครับเจ๊ตัวนี้อ่ะดูฝั่งนี้นี่ เจ๊สวยๆใช้งานได้ครบนะครับ นี่ตัวเทพสีอยู่ครบ book service อยู่ครบนะครับลูกค้า book service มีครบเลย กล้องหน้าหลังมีนะครับ กล้องหลังนะครับนี่ มีให้ครบนะครับกล้องหน้ามีนะครับไฟในเก๋งครับลูกค้า ไฟในเก๋งใช้งานได้ครบเลย ม่านกันแดดครับมีไฟนะครับตัวนี้นี่ใช้งานได้ครบนะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ นี่ครับภายในสวยๆครับเบาะหนังครับ ไม่แตกไม่ฉีกครับลูกค้าให้ดูเลยนี่ครับ ดูกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ฝั่งนี้ออโต้ครับนี่ใช้ได้ครบนะครับลูกค้า ฝั่งนู้นครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับลูกค้า ดูเลย มาฝั่งนี้ครับ ใช้ได้ครบนะครับ นี่ครับสวยๆในเก๋งตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ครบหมดทุกจุดครับ นี่ครับ สวยๆไม่เรืองแสงครับ เอาไปพร้อมใช้เลยนะครับ ช่องแอร์ไม่ติดไอมีแตกมีหักนะครับช่องแอร์ครับนี่ครับ นี่มีแซกอยู่นี่ด้วยนะครับเพราะมันเป็นตัว VSG นะครับ Minor Change นะครับลูกค้าเบาะปรับไฟฟ้าครับ เอาไปพร้อมใช้งานครับลูกค้า